มาลำใบสีสุพรรณตอนนี้ผู้เขตสีสุพรรณจากพี่น้องสองฝั่งโขงเขาได้ นครหลวงเวียงจันทน์วัดห้องแก่แก้วเจ้าภาพบ้านห้องแก่แก้วประกับผู้เคนเถอะ วันนี้ลำใบสีสุพรรณ
นำร้านเด้อ ไปมา เป้านี่แหละ
เอาครับอยู่ดีมีแฮงนะครับแม่เด้อครับให้เราร่ำรวยมาปีหน้าก็ให้เจอกันดีนะครับเด้อ ครับ
มีแห้งเด้อลูกเด้อ
ครับสาธุมันยืนครับ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมส่งฟังโคง ผู้ไทยพันนานิคมวัดเทพสวัสดิ์ พัฒนาศิลป์ ตำบลไร่อำเภอพนานิคมสกลนครเขาได้ มาลำไก่วันนี้มานครหลวงเวียงจันทน์วัดทองแก่แก้ว หามารับส้มน้ำเดียวนะครับเด้อ
หันหน้าไปหน่อยหันหน้ามาหน่อย ให้กันหน่อยเออเอาแบงค์ด้วยแบงค์ด้วยแบงค์เออ เออเขาจะได้ส่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ได้คนละล้าน เอ๊ะ แล้วก็ ใส่เขาผูกแขนให้ แล้วจากนั้น มาขยายมาทางนี้ด้วยใครจะผูกแขนครับหันมาทางนี้ด้วยเออ
เสร็จแล้วหมอลำ
มายิ้มเลยครับ ครับ
สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุขสบายมันเสมอมันคือเก่าอยาสมองมองสางลูกหลานทางสกลนครโดยการนำหลวงพ่อ ได้มาทอดผ้าป่าว่าสั่น คุณครูสอนสั่งย่อมือไหวพระคุณครูสอนสั่งวันนั้นเล็ดน้อมจอมไต่ซอยสู้ไว้อาจารย์ผู้ผู้สั่งประสิทธิ์สอนปานมก่อนกับผู้เรียนจานเจ้าขอให้มาโฮมเขาสมองนางสู่ซอยให้ อดทางก่อนไกลกันมีไอ ฉันขอย่อมือน้อมต่อคุณปิตุเลกาพระคุณแม่พระพนมน้องบุญหาขอให้เทพมันพรฟ้ามาซอยชื่อน้องขอให้บอกคุณเสียส่วนพัฒนา ให้นักลำตีได้ปัญญาไว้ลูกสองให้พ่อญาติพี่น้องทั้งไทยลานิยมมือขึ้นสารนอจังสี่มีแต่คนน้อง ใจคดโกงตามแม่คงคาไหลคดโกงตามแม่คงคามาพี่มาลำคงลองคงสองกำลังใจสุดสักลองให้อยู่ เอาพี่เอ๋ยน้องยังเป็นสาวก่อนนอนเป็นหมอลา จากบ้านนี้แม่บ้านนายน้ำคงคาไหลคง คงบุญก็คือน้อง อยู่นั้นผมบุญมาคือน้องอยู่ความกลัวสิส่งตัวใจแม่สวยใจตัวพี่ไหลวนไหลวนใจตัวพี่ไหลวนไหลวนคิดถึงพี่จนคนไม่ลองลงสองทางน้ำคงมาไหลลงถึงทางน้ำคงมาไหลลงถึงทางพระรักผมสองทางลืมกันไปลาวผมยาวมาของทางน้องอยู่ ผมยาวมาของทางน้องอยู่ที่น้องสู้ของทางของเรา จากเขาไหลมาถึงเกตจากเขาไหลมาถึงเกตไหลมาจากคงเกตภูเขาวันไกล พาดผ่านฉันจะพังน้องไหล พาดผ่านฉันจะพังน้องไหลคงจะทิ้งไหลใจก็เศร้าไหลหมองชายน้องคงไงน้องคงไงในอาสามาลงกระจา กระจามาลงคงใส่กันมาลงคงกัน ลำวงละมาไม่ไม่ลำลำบอกลำคำนี้มาลำวงไทย
มันเบอร์ฟอนต์ของเขานี่ ไปจากทิพย์
เอาไทยยางแล้วไทยฉันนั่งไทยโลง
มานั่งรำผู้ไทยครับก็ลุกมาฟ้อนนะเพื่อนเลยแม่มาความ
โอเค
ยั่งยืนและมันยืนเขามาโฮมโมนอันเดียวเด้อ
แท้แท้
วัฒนธรรมสองฝั่งโขงเขานะมาลุกมาลุกมา
จังมาเห็น นานนานพอกระจังมาเห็นเป็นอย่างเป็นดินนั่นที่ไปสักดู ดูไปนั่นคือลูกงู ดูไปนั่นคือลูกงูจะอยู่แน่นอนผู้ลูกของไทย ปีใหม่หาเที่ยวหูจริง ปีใหม่หาเที่ยวหูจริงเอาที่ไหนจริงๆมาลำเป็นคนอ่อนซ่อนอายอ่อนซ่อนอายมาบาดสักคนเหลือมาจังก่อน จังจังมาลำหอนใส่กันเอาสีหน้าทุ่มหัวหลานทำทุ่มหัวแซว
นี่คือวัดหอเกแก้วนครหลวงเวียงจันทน์เด้ อ๋อมาม่นนั่นเดียว
ขอบคุณครับ ศิลปะประเพณีพื้นบ้านนะครับเนาะอ้าวรับผู้ไทยครับอ้าวจืด
คุณแม่ครับ ครับ
อ่าหมูแค้น
ครับ เอาครับมันยืนนะครับเด้อ
น้ำไหลสร้างเจ้าหยาจางน้อยเลิบเลยละตาเบอร์มองผู้ไทย อ่า โอ้เดี๋ยวเจ้าผู้ไทยคำเอ๋ยไอ้นี่ที่จะควายเกิดน้อยก่อนในวอยก็พังนั่นแล้ว น้องมีลูกนักกาน้องมีอาบอนน้องมีอาญาบอนควายน้อยสนเลิกตาย โอ้น้อโอ้ ก็เลี้ยงไอ้ไว้ปางมันเกี่ยวกบกันเด้อ โอ้เด้อสาวผู้ไทยคำเอ๋ย เมืองสกุลของเฮาแก้วกินก็ยังกว้าง ให้น้องคืนมาสร้างเหตุนาเลี้ยงพ่อแม่เฮาเด้อ ขันเจ้ามีลูกน้อยขันเจ้ามีลูกน้อยไอ้เบาบาบิน น้อยลำเลือตาตาเบอร์วังผู้ไทย โอ้ย โอ้ยน้ำเพื่อนอ่อน โอ้เด้อสาวผู้ไทยเขาเอ๋ยน้องสิไลอายเป็นพระเอกจังไรตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดจะไม่น้ำคงสอง โอ้เด้อสาวผู้ไทยเขาเอ๋ยน้องสิไลอายเป็นพระเอกจึงไรตั้งแต่เดือนสิบสองแม่น้ำของพุ่งแจง บากน้ำแห้งแล้วบากน้ำแห้งแล้วตั้งไรอายเสือกีโตก็แล้วสั่งมาปีนนั่นตั้งตา เอาสวยมึงลูก
สอยสอย เอาสอยมานี่บอกคือสอยมาเนี่ยเอาตอนนี้เลยขอเสียงขอเสียงนะ
โอ้ยเขาเอ๋ย บ้านต่างๆ เราได้ตื่นเต้น ไปเลยปะตะเบอร์สาวผู้ลาว โอ้เด้อสาวผู้ไทยเขาเอ๋ยไอ้คือนักว่าจากน้อยสวยว่าไอ้กำพร้าแม่นั่นแล้ว น้องมีลูกยากาน้องเมียยาปอนควายน้อยสุด น้องงา
โอ้ยสาวไทยโอ้ยเป็นคุณแม่ใส่มหาวิทยาลัยเนี่ย
ไอ้บ่าวผู้ไทยเอ้ยจะมันนานมางามกระดากกระดอเทนอ
ได้เป็นเสือไหลมาเถอะให้เจ้าเสือได้หรอ โอ้เด้อสาวผู้ไทยเขาเอ๋ยตายเป็นแพ้คืออะไรกองเนื้อตายเป็นเสือคืออะไรกองน้อง อ่า อ่าฟังต่อนะครับ อาเจ้าเจ้าเจ้า
จะได้ขึ้นจรวดได้
อะไรมือลามลามือเลยพี่น้องปองไป บ้านห้องแก่แก้ววัดห้องแก่แก้วเขาได้ลำลามือแล้ว ไปแล้วครับได้คุกที่ครับใครโชคดีมั่นยืนมั่นยืนนะครับเด้อสาธุครับ อายุมั่นขวัญยืนปีหน้าเจอกันใหม่ครับ ครับ ได้ลำลามือแล้วบัดนี้ เอาจับเพื่อนจับเพื่อนอะไรไทยไทยคู่กันไทยให้กันนี่นี่นะ ไปแล้วครับลาแล้วครับ ครับครับครับปีหน้าปีใหม่ปีผ้าใหม่นะครับตรงนี้ครับ
สาธุบุญสาธุบุญสาธุบุญบ๊ายบาย
โชคมันมันครับ ครับลำลาแล้วครับ
ปลอดภัยเด้อบาย
ยังไม่เกี่ยวกัน ครับเอาเมะมันยังยืนนะครับเด้อตอนหน้าฟ้าใหม่มาใหม่ครับ เอาลำลาคลิปนี้มือก่อนนะครับเด้อ อายุมันขวัญยืนของชาวไทย และชาวเวียงจันทน์พี่น้องวัดห้องแก่แก้วเอาโชคดีครับอายุมั่นขวัญยืนบายบายโชคดีครับกันและมีซื้อโคนฟืนมือนะมีเม้นเม้นโอ้วาพิษนี่คือหนังเค็มนะครับถ้ามานครหลวงเวียงจันทน์ต้องซื้อ ถ้าคุณไม่ซื้อคุณมาไม่ฮอดได้นี่นะ หนังนะครับหนังนะครับเด้อขันมัดโพมนี่แล้วก็ปานโคนฟืนมาดังไฟบ้านเฮาพลามามามาครับ
เอามือดังไฟ
เอามือดังไฟได้มาได้
ก็มันก็ไม่ซอยฮะ ซอยให้สิ้นมา
ควายควายชิ้นควาย หกมัดร้อย
อันนี้นี่อันนี้นี่เศร้าบ่นี่
หรือมัดมัดหนึ่งมัดหนึ่งสามบาทน่าจะประมาณนี้
อันนี้นี่มัดหนึ่งบ่นี่นะ อันนี้มัดหนึ่งเศร้าบาท
เออมัดหนึ่งสามบาท
พ่วงพ่วงอันนี้กว่าเศร้าบาทนั่น
แมนแมน พวงพวงพวงซัมนี่บ่เศร้าบาทไหมคะ
ไหนอยู่ครับ
อันเป็นเอา ร้อยหนึ่ง ลูกไปเอาแถม
โอ้ นี่บ่ร้อยหนึ่งนะครับ โอ้เมค่าเพิ่นมาถ้ามานครหลวงเวียงจันทน์ต้องมาซื้อหนังเค็มนะครับ เด้อคัน มาไม่ฮอดถ้ามาไม่ถึงนะ
พี่ไว้ใจเธอเพิ่นว่า
แล้วหามือบ้านเฮาได้บัดนี้
พี่ไว้ใจเธอแจกแจกโหลดแล้วก็ไล่เพิ่นออกไปโหลดเนาะ
เวียงจันทน์แล้ว
บัดขากลับมาพี่ขอตรวจในจักน้อยหนึงเด้อเพิ่นว่า
จบซ้ำนี้นะ
เอากลับไปไม่อยากจะเอากลับนะเอาออกรีบส่งออกทันทีเลย
เอา
เพิ่นกะชีวุ่นวายในประเทศไทยเนาะให้ไปวุ่นวายอยู่ประเทศลาวซะเพิ่นว่า
ไทยได้บัดนี้
อืม
จากสายสะพาน
คณะของเราก็เรียบร้อยอยู่นะคะ โดยเฉพาะบัตรสองนะคะ เรียบร้อย พูดอะไรก็เชื่อฟังนะคะ บัตรอื่นอาจจะเหมือนจับปูใส่กระด้งจักเล็กหน่อยแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะคะ